ค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยสร้างพี่น้อง บ่าวเซมก็ค่อยๆเฮ็ดน่ะ ลองไปย้อนเบิ่งคลิปตั้งแต่แรกๆของบ่าวเซมติล่ะ ยังบ่มีเด้หม่องนี้ บ่าวเซมเพิ่งเฮ็ดได้ 9 เดือน 10 เดือนนี่แหละเนี่ย ตรงนี้ เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ มันก็ออกผลผลิตให้บ่าวเซมแล้วเนี่ย บ่าวเซมก็ค่อยๆเฮ็ด แต่ก่อนพอรื้อไผ่ออกเนาะ พอรื้อต้นไผ่ออก บ่าวเซมก็เริ่มปลูกกล้วยเลยบัดนี้ แล้วก็ปลูกไม้ผลแกมไปบัดนี้ ไม้ผลก็สิมีพวกไอ้นี่ บ่าวเซมบ้านสวน สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวเซมสิพาพี่น้องออกย่างเบิ่งสวนครับพี่น้องครับ หลังฝนตกครับผม ต้นไม้ชื่นฉ่ำชุ่มใจมากเลยครับ ห่อกล้วยพี่น้องครับ มาห่อกล้วยก่อนพี่น้อง บ่ห่อบ่ได้ บ่ห่อเดี๋ยวพวกนก พวกกระรอกมันมากิน อันนั้นมันก็เฮ็ดให้กลายเป็นแบบผลเสีย ทั้งๆที่เฮาสิได้ราคาในการที่กล้วยงามๆพี่น้องครับ ได้ราคาได้ขาย นี่ ต้องใช้บันไดเลยเด้ ค่อยจะขึ้นได้ เนี่ย นี่เห็นบ่ หวีบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ากะ เฮาก็ห่อไว้ ห่อกันนก กันพวกลม ใบมันขูด เฮาก็สิได้กล้วยงามๆเด้อพี่น้องครับ ปลูกแป๊บเดียว 9 เดือน 8 เดือน 9 เดือน ก็สิออกหน่วยออกลูกให้กินแล้ว ปลูกง่ายพี่น้องครับ กล้วยนั่น เรียบร้อยเห็นตัว นี่เฮาก็อีกเครือหนึ่ง ตัวนั้น ตัวใดอยู่สูงหลาย บ่าวเซมก็ขึ้นบ่ได้ มันสูงโพด เนี่ย อีกเครือหนึ่ง พอห่อแล้วพี่น้อง กล้วย นี่ เนาะ สุดยอดก็ถึงพอ ตรงใดที่เฮาห่อบ่ถึง พู้นทางพุ้นมันสูงก็บ่ต้องไปห่อมัน นี่พี่น้องครับ สวนเกษตรของบ่าวเซมก็พอได้เฮ็ดไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน เป็นไรเนาะ <laughs> วิ่งปึ๊ดเลย ตัดกล้วยนี่ ใบมันนี่ มันเกะกะ มันบังแสงแดด เฮาก็ตัดออกพี่น้องครับ นี่ มันหลายโพด เฮาก็ตัดออกเลยนี่ เนี่ย เนี่ย มันจะได้ไปเลี้ยงหน่วยมัน นี่พี่น้องครับ เนี่ยพี่น้อง ใบมันนี่ก็เอาไปห่อหมกติล่ะ มื้อนี้ นี่เฮาสิเฮ็ดห่อหมกอยู่ตั๊ว นี่ใบงามๆ ซ้ำตั๊ว เอาไว้จะนั่น เออ เนี่ย เอาไว้จะไปฮ้องนี่ โอ้ เอา มันยังไงเนี่ย ฮะ เอาออกมาไว้เป็นปุ๋ยเลย นี่ วางไว้เลย เอาข้างนอกเลย เนี่ย ใบมันเขาก็เอาไป เขาเฮ็ดไอ้ห่อหมกอยู่แล้วเนาะ เขาก็ได้ใบพร้อมพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ ได้ใบไว้ถ้าไปห่อหมกนำ นี่ ใบดีๆ งามๆ เอาไว้ถ้าไปฮ้อง เออ นี่ ให้มันเหลือไว้แค่สามสี่ใบพอ บ่ต้องไว้หลาย นี่พี่น้องครับ ดูแลนำ เอา การตัดใบกล้วยออกนี่ก็เฮ็ดให้พวกไม้ที่เฮาปลูกไว้ก็ได้แสงแดดนำเด้ครับพี่น้องครับนี่ ตัดออกเลยนี่ เนี่ย ตัดออกไปเลย ให้เหลือแค่สี่ห้าใบพอพี่น้องครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปอันนั้น เอาไปห่อหมกนี่เห็นบ่ ได้เอาไปเฮ็ดห่อหมกพร้อมเลยพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวบ่าวเฟรมสิเอาไปในบ้านดอก ให้ภรรยาเพิ่นเฮ็ดห่อหมกมื้ออื่น มื้ออื่นหมกหน่อไม้บ่มื้ออื่น หมกหน่อไม้ หมกปีกล้วยแล้ว อาทิตย์ก่อนหมกปีกล้วย อาทิตย์นี้ก็สิหมกหน่อไม้เด้พี่น้องครับนี่ เห็นบ่ ตัดออกเลยนี่ เอาไว้ <coughs> ได้ใบส่ำใดเฮาก็เอา เนี่ย มันเยอะเกินไป เห็นบ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย กล้วยไข่จันทบูรผม เพียบเลย หน่อมัน กล้วยไข่จันทบูรพวกนี้ปลูกทีหลัง ปลูกทีหลังพวกนี้ พวกไอ้กล้วยน้ำว้านี่ มันยังบ่เป็นหน่วยให้ เดี๋ยวก็เป็นแล้วครับนี่ บ่โดนดอก เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ข้างหน้าบ้านหุ่นเป็นแล้วครับพี่น้อง เป็นหลายเครือแล้ว สามเครือ สี่เครือแล้ว อยู่หน้าบ้านน่ะ คอยมาเบิ่งอยู่เรื่อยเด้พี่น้องครับ พวกเครือพวกหยังนี่มันขึ้นนี่บ่ได้เด้ ขึ้นกอกงกอกล้วยเฮานี่บ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ได้ผลผลิต เห็นบ่ ใบกล้วย กบไว้นี่ เห็นเป็นปุ๋ย ยายๆ ไว้เลย บ่ต้องเอาไปกองไว้ในโคนมันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาตัดอะ ส่องแสงแดดลงมาเห็นบ่ มันบ่ตัดออกอะ มืดตึ๊บนี่แล้ว เนี่ย พวกไม้ที่อยู่ข้างล่างนี่ก็สิได้แสงแดดนำ ตัดออกแน่ นี่แหละพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็ เฮาตัดใบมันออกก็ดี เพราะว่ามันสิบ่ได้ไปเลี้ยงใบมันหลายปานใด ให้มันเลี้ยงลูกมัน มันสิได้งามๆ ลูกมันสิได้งามๆ เฮ็ดให้เฮาได้กล้วยที่สมบูรณ์พี่น้อง การตัดนี่ ตัดจักหน่อย สูงลิบเลยน้อง รับแสงแดดแน่ นั่นบ่ได้ดอก กล้วย ใบกล้วยบังต้นอื่น แสงแดดบ่ถืกอะ เฮ็ดให้บ่เจริญเติบโตเด้ บางต้น ต้นไม้เฮามักแสงแดดเด้ เฮาก็ต้องคอยมาตัดออก เพราะเฮาปลูกผสมผสานน่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดแต่ไม้ผลอย่างเดียวอะ คือกล้วยเนี่ย เป็นพี่เลี้ยงเขาเถาะ เนี่ย มันจะเห็นเป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงไม้ผล เนี่ย ร้านนั่นก็ เนี่ย เห็นบ่ เป็นไดนี่ เครือนี่ ยัง นี่ เครือนี้ก็ยัง ปล่อยใหญ่ไว้จังซี่ บ่ต้องไปกบโคนมัน ต้นบักขามต้นนี้ใหญ่ ปล่อยไว้หน่อยเนาะ ปล่อยไว้บ่
ปล่อยไว้หน่อย บัวขาวเข้ามา น่ะ น่ะ โตขี้ดื้อ
<laughs>
เนี่ยแม่สิ
เข้าบ้านเร็วลูกเร็ว เข้าบ้านเร็ว
มาลูกมา
บ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว
เข้ามา
นี่ นี่ ดอกสลิด นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกสลิด <laughs> หอม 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 กินกับป่นกับแจ่วเนาะ เจ้าเอาไป นี่ บ่าวเซมปลูกไว้ตั้งแต่เฮ็ดฮั้วใหม่ๆ พุ้นครับ ตั้งแต่เฮ็ดฮั้วใหม่ ซื้อที่ใหม่ๆ ก็เลยเอามาปลูกไว้สามสี่ต้นมั้งอยู่นี่ นี่ต้นหนึ่งกำลังขึ้น เห็นบ่พี่น้อง นี่ต้นบักนาว นี่ก็ต้นบักนาวนี่ บักนาวแถวนี้บ่าวเซมบ่ได้ดูแลเอา บ่ค่อยเท่าใดดอก บ่ได้นั่นเท่าใด บักนาวเฮาอยู่หน้าบ้านหลายแล้ว พุ้น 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 หน่วยหนึ่ง บางต้นบางอย่างเนาะ พืชบางอย่างมันมักแดดเด้ พี่น้อง นี่ จังซี่ครับ ตัดออกโลดนี่พี่น้องนี่ เนี่ย ตัดออกเลยนี่ครับนี่ บ่าวเซมตัดออกเรื่อยครับนี่ คือเฮาบ่ให้เพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วไง ให้เพิ่นได้เหลือสามต้นสี่ต้นนั่นพอนั่นครับนั่น เนี่ย เห็นบ่ ตัดออก แล้วเพิ่นก็แตกขึ้นมาใหม่ เวลาเฮาตัดต้นนี้ออก ต้นนี้ก็สิใหญ่ ต้นนี้ก็สิใหญ่ มันก็สิได้เลี้ยงต้นอื่นไปนำนะพี่น้องครับ นี่ เห็นบ่ เนี่ย